สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาสำรวจส่วนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา นั่นคือใจของเราเองครับ ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วใบนี้ เราทุกคนต่างถูกห้อมล้อมด้วยข้อมูลข่าวสาร ผู้คน เหตุการณ์ และความรับผิดชอบมากมายนับไม่ถ้วน ตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เราก็เริ่มแบกรับเรื่องราวต่างๆ เข้ามาในความคิด จิตใจของเราไม่เคยว่างเว้นจากการปรุงแต่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องครอบครัว ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องเล็กน้อยที่เราเห็นผ่านตาบนหน้าจอโทรศัพท์ ลองสังเกตดูสิครับ บ่อยครั้งแค่ไหนที่เรานั่งอยู่เฉยๆ แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยเรื่องราววุ่นวาย เสียงวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง เสียงกังวลถึงอนาคต เสียงเสียดายอดีต หรือเสียงของความปรารถนาที่ไม่มีวันสิ้นสุด ใช่ครับ ใจที่วุ่นวาย คือสภาพที่พวกเราส่วนใหญ่กำลังเผชิญอยู่ ข้อที่หนึ่งใจที่วุ่นวายบ่อเกิดแห่งความทุกข์ที่มองไม่เห็น และพลังที่กัดกินชีวิต เรามักจะเข้าใจว่าความทุกข์เกิดจากปัจจัยภายนอก เช่น การไม่มีเงิน การเจ็บป่วย การอกหัก หรือการถูกตำหนิจากผู้อื่น แต่แท้จริงแล้ว ต้นตอของความทุกข์ที่ลึกซึ้งและกัดกินเราอยู่เสมอ คือใจของเราเองที่ขาดการจัดการ ขาดการฝึกฝน และถูกปล่อยปละละเลย ให้ความคิดและอารมณ์เข้าครอบงำ ลองนึกภาพนะครับ ใจที่วุ่นวายก็เหมือนผืนน้ำที่ถูกกวนอยู่ตลอดเวลา น้ำนั้นขุ่นมัว มองไม่เห็นก้นบึ้ง ไม่สามารถสะท้อนภาพใด ๆ ได้อย่างชัดเจน ความคิดฟุ้งซ่าน อารมณ์แปรปรวน และความกังวลที่ถาโถมเข้ามา ไม่ต่างอะไรกับคลื่นลมที่ซัดกระหน่ำทำให้จิตใจของเราไม่เคยได้พักผ่อนอย่างแท้จริง และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันขัดขวางไม่ให้เรามองเห็นความเป็นจริงของสถานการณ์ หรือแม้กระทั่งความงามที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวัน ความฟุ้งซ่าน พลังที่ทำให้เราไม่เคยถึงไหนเลยอจิตใจที่ฟุ้งซ่าน คือจิตใจที่กระโดดไปมา ไม่สามารถจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นาน ในยุคปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารเข้าถึงง่าย เราถูกฝึกให้เสพข้อมูลจำนวนมากในเวลาอันสั้นทำให้สมองของเราเคยชินกับการเปลี่ยนเป้าหมายบ่อยๆ และไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้ ไม่ว่าจะเป็นการไถฟีดโซเชียลมีเดียไม่รู้จบ การเปิดแท็บงานพร้อมกันหลายสิบแท็บ หรือการที่เราไม่สามารถนั่งนิ่ง ๆ โดยไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลย เมื่อใจฟุ้งซ่าน เราจะรู้สึกกระสับกระส่าย ไม่สบายตัว ไม่ว่าเราจะนั่งอยู่เฉยๆ กำลังทำงาน กำลังพักผ่อน หรือแม้แต่กำลังพยายามหลับ จิตใจก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องราวต่างๆ ที่ไม่จบสิ้น ทำให้เราไม่มีสมาธิ ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง และคุณภาพชีวิตโดยรวมแย่ลง ลองนึกถึงการทำงานที่ต้องใช้สมาธิสูง แต่ใจกลับคิดถึงเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องดราม่าเมื่อคืน หรือ plan เที่ยววันหยุด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานตรงหน้าเลย ผลลัพธ์คือ งานไม่เสร็จดี หรือเสร็จก็ไม่มีคุณภาพเท่าที่ควร และที่สำคัญ เราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับช่วงเวลานั้นอย่างเต็มที่เลย ความกังวล เงาที่คอยตามหลอกหลอนอนาคต ความกังวลเป็นผลพวงโดยตรงจากใจที่วุ่นวาย เรามักจะกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง กังวลถึงสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ กังวลถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น และไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้ มันเหมือนกับการที่เรานั่งอยู่บนเครื่องบินที่กำลังบินอยู่บนท้องฟ้า แต่เรากลับกังวลไปถึงสภาพอากาศในอีกสองชั่วโมงข้างหน้า กังวลว่าเครื่องจะตกไหม กังวลว่ากระเป๋าเดินทางจะหายไหม ทั้งๆที่เรานั่งอยู่เฉยๆ ทำอะไรไม่ได้เลยในตอนนี้ ลองสังเกตสิครับว่า มีกี่ครั้งที่เรากังวลเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างมาก แต่สุดท้ายเรื่องนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริง หรือเกิดขึ้นแต่ก็ไม่แย่เท่าที่เราคิดไว้ ความกังวลเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้เราเสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพกายอย่างรุนแรง เช่น นอนไม่หลับเรื้อรัง ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ปวดหัว ปวดท้อง ระบบย่อยอาหารมีปัญหา ความดันโลหิตสูง และทำให้เราไม่สามารถมีความสุขกับปัจจุบันได้เลย แม้ในขณะที่กำลังมีช่วงเวลาดีๆ ใจก็ยังซ่อนความกังวลไว้ลึกๆ ทำให้ความสุขนั้นไม่สมบูรณ์ ความคิดปรุงแต่ง วงจรที่ไม่รู้จบในเขาวงกตของสมอง ใจที่วุ่นวายมักจะมาพร้อมกับการคิดมาก คิดวนไปวนมาในเรื่องเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีต เช่น ทำไมวันนั้นฉันถึงพูดแบบนั้นนะ หรือเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคต เช่น พรุ่งนี้ถ้าเขาไม่พอใจงานฉันล่ะ ถ้าฉันสอบตกจะทำยังไง เรามักจะสร้างสถานการณ์สมมุติขึ้นมาในหัว และจมดิ่งอยู่กับมัน ราวกับเป็นนักเขียนบทละครที่กำลังสร้างโศกนาฏกรรมขึ้นมาเอง ข้อที่ สอง การคิดมากทำให้เราติดอยู่ในกับดักของความคิดตัวเอง เราไม่สามารถก้าวพ้นจากวงจรเดิมๆได้ เรามัวแต่จมอยู่กับทำไม ถ้าหาก และน่าจะ ซึ่งไม่ได้นำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่แท้จริง แต่นำไปสู่ความทุกข์ใจที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มันเหมือนการวิ่งวนอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีทางออก ยิ่งคิดก็ยิ่งหลงทาง และยิ่งเหนื่อยล้าทางจิตใจ ข้อที่ สาม อารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้ พายุที่พัดทำลายทุกสิ่ง โอ เมื่อใจวุ่นวาย มันก็เหมือนไร้พวงมาลัย อารมณ์ต่างๆ เช่น ความโกรธ ความหงุดหงิด ความเสียใจ ความอิจฉา ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความสิ้นหวัง ความสิ้นหวังก็จะเข้าครอบงำเราได้ง่ายขึ้น เราอาจจะโกรธในเรื่องเล็กน้อย หงุดหงิดกับคนรอบข้าง อย่างไร้เหตุผล เสียใจกับสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หรือแม้กระทั่งระเบิดอารมณ์ออกมา โดยไม่ทันคิด โอ้ การปล่อยให้อารมณ์เหล่านี้เข้าควบคุมชีวิต ไม่เพียงแต่ทำร้ายตัวเราเอง ทำลายสุขภาพจิต ทำให้นอนไม่หลับ กินไม่ได้ แต่ยังทำลายความสัมพันธ์อันดีกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือคนรัก และปิดกั้นโอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา หลายครั้งที่เราต้องเสียโอกาสในหน้าที่การงาน หรือเสียคนรักไป เพียงเพราะเราไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ที่พุ่งพล่านของตัวเองได้ สรุปคือ ใจที่วุ่นวายไม่ได้เป็นเพียงแค่ความไม่สบายใจชั่วขณะ แต่มันคือบ่อเกิดของความทุกข์นานาชนิด ที่กัดกินความสุข ความสงบ และประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตของเราไปทีละน้อยๆ โดยที่เราอาจไม่ทันรู้ตัวเลยด้วยซ้ำ มันคือต้นทุนที่แพงที่สุดที่เราต้องจ่ายให้กับความไร้ระเบียบของจิตใจ สู่ความสงบนิ่งและไม่ฟุ้งซ่าน การสร้างฐานที่มั่นคงภายใน เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า ใจที่วุ่นวายคือต้นตอของความทุกข์ ขั้นตอนต่อไปคือการเรียนรู้ที่จะฝึกใจให้สงบ นิ่ง และไม่ฟุ้งซ่านไปกับเรื่องราวภายนอก นี่คือกระบวนการของการสร้างฐานที่มั่นคงในตัวเราเอง ไม่ใช่การพยายามกำจัดความคิดและอารมณ์ให้หมดไป แต่การเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันอย่างชาญฉลาด การฝึกใจก็เหมือนกับฝึกกล้ามเนื้อครับ มันต้องใช้เวลา ความอดทน และความสม่ำเสมอ ไม่มีทางลัด ไม่มีเวทมนต์ใดที่จะทำให้ใจสงบได้ในชั่วข้ามคืน แต่มันคือการเดินทางที่คุ้มค่าแก่การลงทุนอย่างที่สุด เพราะสิ่งที่ได้กลับมาคืออิสรภาพทางใจ หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการหยุดและสังเกต ก้าวแรกแห่งการตระหนักรู้ โอ ก้าวแรกของการฝึกใจ คือการหยุด พัก จากความเร่งรีบของชีวิต ลองหาเวลาเพียงไม่กี่นาทีในแต่ละวัน เพื่ออยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง อาจจะก่อนเริ่มวันใหม่ หรือก่อนเข้านอน เป็นช่วงเวลาที่เราไม่ต้องรับผิดชอบอะไร แค่อยู่กับตัวเอง นั่งลงในที่เงียบสงบ หลับตาลงช้าๆ และสังเกตความคิดที่ผ่านเข้ามาในหัว ไม่ต้องพยายามหยุดมัน ไม่ต้องตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี ไม่ต้องวิ่งตามมัน แค่ปล่อยให้มันไหลผ่านไปเหมือนก้อนเมฆบนท้องฟ้า และสังเกตลมหายใจเข้าออกของเราที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ การสังเกตนี้จะทำให้เราเริ่มเห็นว่า ความคิดของเรานั้นวุ่นวายแค่ไหน มีเรื่องราวอะไรบ้างที่วนเวียนอยู่ในหัว และเราจะเริ่มรับรู้ถึงช่องว่างระหว่างความคิดเหล่านั้น นั่นคือจุดเริ่มต้นของความสงบ เป็นพื้นที่เล็กๆ ที่เราสามารถเข้าไปพักพิงได้ สอง. ฝึกสติอยู่กับปัจจุบัน พลังแห่งการอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ โอ หลักสำคัญของการฝึกใจให้สงบ คือการอยู่กับปัจจุบัน เพราะความฟุ้งซ่านมักจะเกิดจากการที่เราเอาใจไปอยู่กับอดีตที่ผ่านไปแล้ว ซึ่งเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง ซึ่งเราไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด โอ ลมหายใจเป็นจุดยึดเหนี่ยวที่ดีที่สุดและอยู่กับเราตลอดเวลา ลองสังเกตลมหายใจเข้าออกของเราอย่างตั้งใจ สัมผัสถึงลมที่ผ่านปลายจมูก หรือการเคลื่อนไหวของหน้าท้องที่พองและยุบ ฝึกหายใจเข้าลึกๆ ให้เต็มปอด หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลายทั้งร่างกาย ทำซ้ำๆอย่างนุ่มนวล นี่คือการดึงใจให้กลับมาอยู่กับกายที่กำลังหายใจ กิจวัตรประจำวัน ลองนำสติมาใช้ในกิจวัตรประจำวันของเราในทุกๆกิจกรรม ไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหน เพื่อเปลี่ยนมันให้เป็นช่วงเวลาแห่งการฝึกฝน ขณะรับประทานอาหาร ลิ้มรสชาติอาหารอย่างช้าๆ สัมผัสกลิ่นหอมของอาหาร เนื้อสัมผัสที่แตกต่างกันในแต่ละคำ และเสียงเคี้ยวของเรา ลองรับรู้ว่าเรากำลังกินอะไร กำลังทำอะไรอยู่ ขณะเดิน รับรู้ถึงสัมผัสของเท้าที่กระทบพื้น การเคลื่อนไหวของร่างกายตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมา การแกว่งแขน การทรงตัว และลมหายใจที่เปลี่ยนไปขณะเดิน ขณะทำงาน จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้าทีละอย่าง ไม่เปิดหลายหน้าต่าง ไม่เช็คโซเชียลมีเดียพร้อมกัน แบ่งงานเป็นส่วนย่อยๆ แล้วจดจ่อกับแต่ละส่วน เมื่อจิตใจเผลอไปฟุ้งซ่าน ให้ดึงกลับมาที่งานตรงหน้าอย่างนุ่มนวล ขณะอาบน้ำหรือล้างจาน รับรู้ถึงสัมผัสของน้ำอุ่นๆที่กระทบผิว กลิ่นสบู่ ฟองสบู่ที่นุ่มละมุน เสียงน้ำไหล การเคลื่อนไหวของมือที่ขัดถู นี่คือการเปลี่ยนงานธรรมดาให้เป็นการฝึกสติ ก่อการฝึกสติจะช่วยดึงใจที่กระจัดกระจายกลับมารวมกันอยู่ในจุดเดียว ทำให้ใจของเรานิ่งขึ้นและแข็งแรงขึ้น เหมือนการรวบรวมพลังงานที่เคยกระจัดกระจายให้มารวมศูนย์ ขอคอ การจัดการกับความคิดฟุ้งซ่าน เรียนรู้ที่จะเป็นผู้สังเกต ไม่ใช่ผู้จมดิ่ง กเมื่อเราเริ่มฝึกสติ เราจะพบว่าความคิดฟุ้งซ่านยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นั่นเป็นเรื่องปกติครับ ไม่มีใครที่สามารถทำให้ความคิดหยุดสนิทได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขอ การยอมรับ สิ่งแรกคือการยอมรับว่าความคิดเหล่านั้นเกิดขึ้น ไม่ต้องหงุดหงิดหรือต่อต้านมัน ไม่ต้องตำหนิตัวเองว่าทำไมฉันถึงคิดเรื่องนี้อีกแล้วนะ คอ การปล่อยวาง letting go เมื่อสังเกตเห็นความคิดฟุ้งซ่าน ให้ค่อยๆ ปล่อยมันออกไป เหมือนปล่อยนกให้บินกลับสู่ท้องฟ้า หรือปล่อยก้อนเมฆให้ลอยผ่านไป ไม่ต้องไปยึดติดหรือปรุงแต่งต่อ ไม่ต้องคิดถึงที่มาที่ไปของความคิดนั้น หรือผลลัพธ์ที่จะตามมา แค่รับรู้ว่ามันเกิดขึ้น แล้วปล่อยมันไป ก การเปลี่ยนจุดโฟกัสอย่างนุ่มนวล ค่อยๆ นำความสนใจกลับมาที่ลมหายใจ หรือสิ่งที่กำลังทำอยู่ตรงหน้าอย่างนุ่มนวล ไม่ต้องตำหนิตัวเอง หากใจเผลอไปฟุ้งซ่านอีกครั้ง นั่นคือธรรมชาติของจิตใจ และทุกครั้งที่เราดึงใจกลับมาได้ นั่นคือความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่ควรจะชื่นชม คอ การสร้างกิจวัตรแห่งความสงบ ออกแบบชีวิตเพื่อความสงบสุข ก จัดสรรเวลาในแต่ละวันเพื่อการฝึกใจโดยเฉพาะ อาจจะเป็นช่วงเช้าหลังตื่นนอน หรือช่วงก่อนนอน เพียง ห้าถึงสิบ นาทีในตอนแรกก็เพียงพอ และค่อยๆ เพิ่มเวลาเมื่อเรารู้สึกสบายขึ้น ขอ การนั่งสมาธิเป็นวิธีที่ทรงพลังในการฝึกใจให้สงบ มีหลายรูปแบบให้เลือก เช่น การเพ่งที่ลมหายใจ การใช้คำบริกรรม เช่น พุทโธ การสแกนร่างกาย เพื่อรับรู้ถึงความรู้สึกต่างๆ ในร่างกาย คอ การเดินจงกรม การเดินอย่างมีสติ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างช้าๆ รับรู้ถึงทุกย่างก้าวที่เท้ากระทบพื้น การยกเท้า การวางเท้า การเคลื่อนไหวของแขนขา มันคือการทำสมาธิในขณะเคลื่อนไหว งอ การฟังเพลงบรรเลงหรือเสียงธรรมชาติ ช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและลดความฟุ้งซ่าน เสียงน้ำไหล เสียงนกร้อง เพลงบรรเลงที่ไม่มีเนื้อร้อง จะช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย จอ การเขียนบันทึก การเขียนระบายความคิดและความรู้สึกออกมาบนกระดาษ จะช่วยให้เราได้ปลดปล่อยสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจ ไม่ต้องเก็บกดไว้ และยังช่วยให้เรามองเห็นรูปแบบความคิดของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น เป็นการทำความเข้าใจตัวเองอีกทางหนึ่ง ก ลดสิ่งกระตุ้นภายนอก การสร้างพื้นที่แห่งความสงบส่วนตัว
อในบางครั้งใจที่วุ่นวายก็เกิดจากสิ่งกระตุ้นภายนอกที่มากเกินไป ลองลดการเสพข่าวสารที่ไม่จำเป็น การใช้โซเชียลมีเดียมากเกินไป หรือการอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เสียงดังและวุ่นวายตลอดเวลากอไก่กำหนด digital detox หรือช่วงเวลาปลอดสื่อ เช่น ไม่เช็คโทรศัพท์ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน หรือ หนึ่ง ชั่วโมงแรกของวัน เพื่อให้สมองได้พักผ่อนและเริ่มต้นวันใหม่ หรือจบวันด้วยความสงบ คอควาย หาช่วงเวลาที่ได้อยู่กับความเงียบสงบ อาจจะเดินเล่นในสวนสาธารณะ นั่งมองท้องฟ้า จิบชาเงียบๆ อ่านหนังสือในมุมโปรด หรือแค่การนั่งเฉยๆ ในห้องที่เงียบสงบ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ใจของเราได้พักผ่อนและกลับมาสงบลงได้ เหมือนกับการรีเซ็ตระบบภายใน การฝึกใจให้สงบ นิ่ง และไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ใช่การหนีปัญหา หรือการละทิ้งความรับผิดชอบ แต่มันคือการสร้างฐานที่มั่นคงในใจของเรา เพื่อให้เราสามารถเผชิญหน้ากับทุกเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิต ได้เข้มแข็ง มีสติ และไม่หวั่นไหวไปกับความผันผวนของโลกภายนอก ขอขอบคุณ เมื่อใจสงบ มองเห็นชัดเจน ตัดสินใจอย่างมีสติปัญญา ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนชีวิต นี่คือผลลัพธ์ที่สวยงามและคุ้มค่าที่สุดของการฝึกใจครับ เมื่อใจของเราสงบลง เหมือนผืนน้ำที่นิ่งสนิทและใสสะอาด เราจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เผชิญอยู่ โอกาสที่เข้ามา หรือแม้กระทั่งตัวตนที่แท้จริงของเราที่ถูกบดบังด้วยความวุ่นวายมานาน ตัวอย่างในชีวิตจริงที่สะท้อนถึงพลังของใจที่สงบ ในสถานการณ์กดดันสูง ลองนึกถึงนักกีฬาที่ต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาที นักธุรกิจที่ต้องปิดดีลสำคัญ หรือแพทย์ที่ต้องวินิจฉัยโรคซับซ้อน หากใจพวกเขาฟุ้งซ่านหรือกังวล ประสิทธิภาพย่อมลดลง แต่หากใจสงบ นิ่ง และมีสมาธิ พวกเขาสามารถคิดวิเคราะห์ได้อย่างเป็นระบบ สื่อสารได้อย่างชัดเจน และแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือพลังของใจที่ถูกฝึกมาอย่างดี ในการรับมือกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน เมื่อเกิดความขัดแย้งกับคนรัก คนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงาน หากใจเราวุ่นวาย เราอาจจะตอบโต้ด้วยอารมณ์ ความประชดประชัน และทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง แต่หากใจเราสงบ เราจะสามารถรับฟังอีกฝ่ายอย่างเข้าใจ ไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ หาจุดร่วมที่สามารถประนีประนอมได้ และประคับประคองความสัมพันธ์ให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยสติปัญญา ในการค้นหาเป้าหมายชีวิต และการตัดสินใจครั้งสำคัญ หลายครั้งที่เราไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิต หรือจะเดินไปในทิศทางไหนดี เพราะใจเราเต็มไปด้วยเสียงรบกวนจากภายนอก ความคาดหวังของสังคม หรือความกลัวที่ไม่มีเหตุผล แต่เมื่อใจสงบลง เราจะสามารถฟังเสียงภายในของเราได้ชัดเจนขึ้น ค้นพบความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง ปมในใจของเรา และสิ่งที่เราต้องการจากชีวิตจริง ๆ ไม่ใช่แค่สิ่งที่คนอื่นบอกว่าเราควรต้องการ และเมื่อนั้นเราก็จะสามารถตัดสินใจเลือกเส้นทางเดินชีวิตที่นำไปสู่ความสุขที่แท้จริงได้อย่างมั่นใจ เส้นทางสู่ความสงบไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่คือการเดินทางตลอดชีวิต การฝึกใจให้สงบไม่ใช่การพยายามไปให้ถึงจุดสูงสุดที่ปราศจากความคิดหรืออารมณ์ใด ๆ เลย หรือการหลุดพ้นจากปัญหาและอุปสรรคทั้งปวง แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเราอย่างเป็นมิตร การยอมรับว่าความคิดฟุ้งซ่าน อารมณ์ต่างๆ ความผิดพลาด และความไม่สมบูรณ์แบบเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติมนุษย์ และการฝึกที่จะไม่ปล่อยให้มันเข้าครอบงำชีวิตของเรา มันคือการเดินทางที่ต้องอาศัยความอดทน ความเมตตาต่อตนเอง และการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ในบางวันเราอาจจะรู้สึกว่าใจสงบได้ง่ายดาย ดุจผืนน้ำนิ่งสงบ แต่ในบางวันใจของเราก็อาจจะวุ่นวายและปั่นป่วนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ดุจพายุที่โหมกระหน่ำ นั่นเป็นเรื่องปกติครับ ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ และไม่มีใครที่ใจสงบนิ่งได้ตลอดเวลา สิ่งสำคัญคือ อย่าท้อถอยและจงกลับมาเริ่มต้นใหม่เสมอ ไม่ว่าจะล้มกี่ครั้ง ขอให้ลุกขึ้นมาใหม่เสมอ ทุกครั้งที่เราฝึกสติ ทุกครั้งที่เราหายใจเข้าออกอย่างตั้งใจ ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะไม่จมอยู่กับความคิดฟุ้งซ่าน หรืออารมณ์ด้านลบ นั่นคือการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสงบให้กับใจของเรา และเมื่อเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น เติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงและหยั่งรากลึก เราจะพบว่าชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาล เราจะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวมากขึ้น เช่น เสียงนกร้องยามเช้า แสงแดดยามบ่าย หรือรอยยิ้มของคนแปลกหน้า เราจะรู้สึกผ่อนคลายและเบาสบายมากขึ้น แม้จะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับผู้คน เพราะเราเข้าใจและยอมรับผู้อื่นได้มากขึ้น และที่สำคัญที่สุด เราจะกลายเป็นนายของใจตัวเอง ไม่ใช่ทาสของความคิดและอารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้อีกต่อไป จงจำไว้ว่า เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายนอกได้ แต่เราสามารถควบคุมปฏิกิริยาและท่าทีที่เรามีต่อสิ่งเหล่านั้นได้เสมอ และจุดเริ่มต้นของการควบคุมนั้น ก็คือการฝึกใจของเราเอง
บทสรุป ความสุขเริ่มต้นที่ใจที่สงบและมีปัญญา จำไว้เสมอว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การที่เรามีทุกสิ่งที่เราต้องการ หรือการที่โลกภายนอกเป็นไปดั่งใจหวัง แต่อยู่ที่การที่เราสามารถสงบใจได้ท่ามกลางทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลว ความสุขหรือความทุกข์ การได้มาหรือการสูญเสีย ไม่ว่าโลกภายนอกจะหมุนเร็วเพียงใด จะมีเรื่องราวมากมายเข้ามากระทบกระทั่งเราสักแค่ไหน จะมีข่าวสารและความวุ่นวายถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน หากเรามีใจที่สงบเป็นที่พึ่ง เป็นหลักชัยที่มั่นคงอยู่ภายใน เราก็จะสามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับพายุอารมณ์ และคลื่นลมแห่งชีวิต ขอให้ทุกท่านได้ลองนำแนวคิดและวิธีการเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เริ่มต้นง่ายๆ เพียงไม่กี่นาทีในแต่ละวัน และค่อยๆ เพิ่มเวลาในการฝึกฝนไปทีละน้อย และคุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อ จากชีวิตที่เคยถูกควบคุมด้วยความวุ่นวายและอารมณ์ แปลเปลี่ยนเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยสติ ปัญญา และความสงบสุขอย่างแท้จริง เพราะเมื่อใจสงบ เราจะมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้น และสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติปัญญา และนั่นคือหนทางสู่ความสุขที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องชีวิตคิดบวก เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ